2,000 กับ 900,000 นั่นน่ะ
แม่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
แม่น
FC เบิร์ดทุกท่านเด้อ พบกับส่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องจ้า
ไปผ่านไปแล้ว 2,000 ปลายแล้วค่าห้อง
ฮะ ผ้าดัง
ทอนมาคืนแหน่10,000 กีบก่อน
ทอนไปทอนมาอยู่แล้ว
เออแต่แม่จังไล่ค่าหอยบาดนี้
ผมมี10,000 กีบเนาะเบิ่งหาเบิ่งก่อน
ตอนนี้กำลังซื้อกุ้งซื้อหมึกซื้อหยังพี่น้องเลยมีผู้ใหญ่ใจดีสิเลี้ยง
เอาโทรศัพท์
ครอบครัวแม่ใหญ่จื้นพี่น้องหลังจากแล้วนา
20,000
เออมี แต่คอยกระทอนคืนอีก10,000 กีบเนาะบัดนี้ นะ คอยทอนคืนอีก10,000 กีบเออ
โทรศัพท์จะนี่เสีย
เอ้าว่าเอาเลยติ
เสียอยู่ทง
อุ้ยตกใจเด้
ตกใจเบิด
ตกใจซื้อลวงลายผัดโทรศัพท์เหียเนาะ
ป้าป้า
แม่น บ่เอาบ่หอยนี่
บ่
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
3 โลจะไป
อืม ฮะ เลือกหยังอีกแล้วนี่
โลหนึ่ง60
เอ้ย
เอามา5 โล เอา 5 โล เอาหาโล เอาจับหมูไว้ เอาหลายกับ ตั้งเอา
ลูกแล้วกันเลย
10,000 กีบ
เอาสอง
เอาหอยแครง
ซื้อหอยแครงอีก
อันนี้คือผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเลี้ยงสลองดำนาแล้ว
ห้าห้องแล้ว
เพิ่นเลี้ยงสลองดำนาแล้วเนาะเพิ่นซื้ออัน ซื้อหมึกซื้อกุ้งซื้อหอยเนาะกินหมูกระทะกินหมูกระทะหรือว่ากินย่างนั่นเอง
อันนี้ก็ลวก
เพิ่นว่าอยากกินหยังก็กินค่ะเพิ่นอยากให้กินแบบเป็นอาหารทะเล
มันสดบ่นี่นะ
แม
เพราะว่าบ่ค่อย่ได้เห็นซุเฮากินแบบอาหารทะเล
น แม่น แม่น
จังได๋ก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะ
โดยเพราะว่าเฮา ท่านว่ามันสดเฮาก็สิมาอุดหนุน
โดยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เลี้ยงครอบครัวแม่ใหญ่จื้น ขอบคุณอย่างสูงสุด
อันนี้คือสิเป็นครั้งแรกที่ได้กินแบบคักๆนะแต่ก่อนก็
แม่น
เฮ้ยถามผาตั้งผาเติงก่อนเด้อ
เคยกินบุฟเฟ่ต์อยู่ ฝั่งไทยเนาะ
ตอนนี้พ้นกำลังสิมาเนาะตอนนี้ก็ซื้อของไปก็ อันนั้น2,000ปลาย
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้เท่าใดก็เลย
2,000 2,200
อุ้ยข้าคือดังแท้
ค่าของห้องแท้
ห้าห้อง
เฮาสิเมื่อฮอดเฮือนอยู่บ่นี่ แม่นฝนตกแล้วบ่ร้อยเบิ่ง
เอารถเพิ่นก็มีแนวมุงอยู่
ตะวันหา 5 โลพอบ่
พอแล้ว
อันนี้เป็นหอยแครง
5 โล6 หา
มื้อนี้ก็ได้ข่าวในเมืองได้พี่น้องอันนี้
6 หาเป็น
โตเมืองเลยแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะเป็นตลาดใหญ่ตลาดสะหวันไซตลาดอันคิวรถเมล์เนาะ
ตลาด ตลาดใหญ่ ร้อยอย่าไปไกลร้อย
หรือว่าคิวรถโดยสารที่ว่าแล่นไปแล่นมา
แม่น อ้าดีใจหลายมื้อแลงสิได้กิน <laughs>
แม่นดีใจตอนนี้ก็ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
แม่นอด
อดใจรอไปกินมื้อแลง
ตอนนี้ทั้งฝนทั้งลมสิมาแล้ว
ฝนตกแล้วได้ทางนอกนะ
ไปแม่ออกไปอะนะ
ตอนนี้ก็พาเอาพ้นสิมาแล้วป่าลุง ป้าโธ่ พาเอาป่าลุงพา ผ้ากระดังขึ้นๆสิไปซื้อผ้าตั้งปกรถเขาเจ้าก่อน <laughs> มาลัดเอาของป้าลุง แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีฝากแนวมาให้กินเนาะ ฝากเงินมาสิเลี้ยงครอบครัวแม่จื้นนั่นแหละ แต่ว่าซื้อกุ้งซื้อหมึกซื้อแนวเฮาอยาก ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณอย่างสูงสุด ที่เลี้ยงครอบครัวแม่ใหญ่จื้น ร้อยผ่าตั้งแถวนี่แหละ หาเบิ่งดู เด้ในตีนเจ้านี่ อันเท่าไหร่ เอาตัวน้อยก็ได้ เอาประมาณ 4 เมตรบ่ 3 เมตร บ่เอาเสือก บ่เอา เอาพาง บ่มีก็บ่เอา มีอยู่ละ ป้า โงนฝนพี่น้อง
เอ้ย พอดีมานำลังเนาะ
แม่น เฮ้ย เฮ้ย พาง พาง ซื้อพางหนึ่งก้อนหนึ่ง
ขายได้ไหม
ไปยัง บ่มี ร้อยกี่ โดย โดย
มีอยู่บ่ เบิ่ง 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 เบิ่งดูเขาเจ้าเอาเสื้อฟางนั่น
บ่ บ่ เสื้อฟาง ฟางเขามัดขาย
เออ เอาจากอัน
อันหนึ่ง อันเท่าไหร่ ป้าเอาอยู่บ่ บ่เอาก็อย่า กระเทินเข้ามาในเมืองสิซื้อสไลด์เมือ เมือไหว้ป้าลุงเอ้ย
เซียวหาเซียวกูเด้ ยังมาชงบ่ อันไหน เซียวขาว ขาวเป็นแก้วเด้ มึงเอามา มึงเอามาเลย ขับรถมาเลยล่ะ รถมาแล้วล่ะ
ป้า ตอนนี้ก็ฟ้าฝนสิมาแล้วป้าลุง หนักหน่วงมาแล้ว มืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว เอื้อยสนียังบ่ได้ออกมาอยู่ป้าลุงเอ้ย เพิ่นยังซื้อหมูซื้อหยังเนาะ หลายอย่าง
มันห่อเลย
มืดครึ้มมาแล้ว ผ้ากะฮ้องฟ้าผ่าป้าลุงเอ้ย มืดเบิดทีบเลย
พอเห็นเราจ่อ จ่อไว้เลยไปแล้ว ยังล็อกคอนี่นะ ถอยมา เขาก็ถอยหน่อยนึงแล้ว กันนะ มันจ่ออันตัวนั้น จีเยียบไม่ใช่เนี่ย จีเยียบก็ได้นะ
สิซื้อมวยเมือนึ่งข้าวเลยป้าลุง กระเทินได้เข้ามาในเมืองเนาะ อยู่เฮือนเฮานึ่งแต่มวยแบบนั้น อันนี้หวด เขาฮ้องหวดหรือมวยนี่ <laughs> หวดบ่
แล้วเนี่ยชุบเอา ไผเอาแม่ เอาเงินเจ้าหั่นเนาะ
เอาดึงขึ้นมาดูค่ะแม่ใหญ่ ดึงขึ้นมาดู สิเลือกเบิ่งนี่
โอ้ย เอ็นอะไร
ฝนก็สิมาพอฝนแล้ว
เออ ฝน
แม่น แม่ใหญ่ เสือกพางเสือกหยังเจ้าก็บ่มีเนี่ย บ่อยากขอเด้ ขอไปมัด
เสือกพางเขาตัดมันแล้วไม่มีแต่ โดย เจะจะได้ยาวจำเลย
ก็บ่ยาวปานใด อันนี้คือสิพอดีดอกเนาะ กับหมอนี่
ทำไมบ่ยาวเราได้อยู่
เอานี่ เอาตัวนี้แหละ อันหนึ่ง 20,000 บ่
จ้า
อันหนึ่ง 20,000 คือ
โอ้
60 บาท แม่นบ่วะ บ่แม่นป้าลุง คือเท่าไหร่วะ คัน 50 บาท แม่นแม่น 50 บาท สิขอเสือกพางเจ้านำเด้อแม่ใหญ่
ได้ ได้ บ่เป็นหยัง
สิหาเก็บส้นมันพอได้มัดนี่เด้
ได้ ได้ ได้
เด้นี่อะ โดย โดย อุ้ย ขอบใจหลายๆ ซื้ออันนี้ก็ต้องขอพางเพิ่นนำ
พอโลด เขาบ่มีแล้วเขาให้มันยาวแล้ว
โดย โดย โดย
ป้าอยู่ใน เขาตัด โอ้ เขามัดพ่อได้บ่
โดย โดย ได้
เออ ได้
เพิ่นสิดึงในนี่หน่อยหนึ่ง
ให้บ่เป็นหยัง เออ เอาไปโลด
โดย โดย ยันบ่พอ
คอยตัดมันเป็นก้ออยู่ในพุ้น อันนี้คอยตัดมัดค่อยเป็นมัดนี้ก็มันนั่น
โดย โดย
เออ บ่ได้ว่าขี้ฟู่ดอกลูก ให้อยู่ดอกพอ
ป้า ฝนเริ่มมาแล้วป้าลุง ฝนเริ่มมาแล้วพุ้น ป้า มืดมัวป้าลุงเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไป มาในเมืองก็มาปบมาแล่น ฝนสิมาแล้วป้าลุงเอ้ย ไปแล้วป้าลุงเอ้ย สบายดี